สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Life variety อีกแล้วนะคะ เรามาส่งพ่อกับพี่โฟกัสขึ้นรถไฟ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟพัทยาค่ะกำลังจะมุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟพลูตาหลวง ตอนนี้เราก็มาดูบัตรนะคะว่าที่ตั๋วรถไฟนะคะว่ามีกี่โมง อ๋อ เราดูแล้วประมาณอยู่ที่9โมง14นาทีนะคะ เป็นรถปรับอากาศมีแอร์ให้ด้วยนะคะ ก็ราคาคนละ 50 บาทนะคะ เด็ก 50 ผู้ใหญ่ 50 ราคาเท่ากันเลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ ประสบการณ์ครั้งแรกที่พี่โฟกัสได้นั่งรถไฟนะคะ ก็ลองหาประสบการณ์เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ พ่อก็เลยชวนมานั่งรถไฟกันระยะทางสั้นๆ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ถ้าใครคิดว่าอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศประหยัดน้ำมันได้นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันแพง ก็ลองหัดมานั่งรถไฟทางนี้ได้นะคะ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นรถธรรมดาก็อยู่ที่ 6 บาทต่อคนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นปรับอากาศก็อยู่ที่ 50 บาท ลองสนใจก็ลองใช้บริการทางนี้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ